สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับคุณแม่อีกเช่นเคย และคุณแม่ก็มาเล่นเกม map Doors นะคะ เย้ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้คุณแม่ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ไปกันเลย เย้ <coughs> มาเลยนะคะ มาเลย มาเลยนะคะ วันนี้คุณแม่อยู่กับเด็กๆที่เป็น เอฟ ซี คุณแม่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าคุณแม่จะมีชีวิตรอดหรือเปล่านะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยที่เด็กๆเข้ามาดู stream คุณแม่เยอะมาก แล้วก็มาร่วมเล่นเกมกับคุณแม่ด้วยนะคะ ไปกันเลย เตรียมพร้อมแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอเพิ่มเสียงเพื่ออรรถรสนะ เด็กๆ โอ้คนเยอะมากเลย ระวังตายกันนะคะ แม่ก็ไม่รู้ว่าแม่จะรอดถึงด่านไหนเนาะ เป็นกำลังใจให้แม่แล้วก็เพื่อนๆเด็กๆคนอื่นๆด้วยนะคะ ตอนนี้คือคนเยอะมาก ไม่รู้ว่าประตูจะพักหรือเปล่า ฮะ ทำไมห้องมืด เอ๊ะ แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ ตอนนี้คือมองอะไรไม่เห็นเลย นั่นไง ทางออกอยู่ตรงนั้น ทางนี้เหรอ ไม่มีใครไปช่วยเลยเหรอ เดี๋ยวมา หืม นั่นไงเจอแล้ว ไปเถอะ เฮ้ย เดี๋ยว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 นี้ โอ้ ให้ตายเลย เอ้ย ปุ่มหายเหรอ โอ้ย ตอนนี้แม่มองไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นแต่หางน้อง น้องอาเต้ตายแล้วอะ น้องอาเต้ตายไปแล้ว ต้องระมัดระวังนิดนึง โอ้ แล้วห้องอะไรก็ไม่รู้ มา ข้างหน้า ห้องมืดอีกแล้วเหรอ โอเค รีบไปกันเถอะ คนเยอะนะ แม่กำลังรีบวิ่งอยู่นะคะ อืม ดีใจมากๆเลยที่มีเด็กๆมาดูแล้วก็มาเล่นเกมกับคุณแม่นะคะ จะเป็น role player นะลูก ก็อาจจะแบบอัดยาวๆเลย อาจจะตัดต่อนิดนึงช่วงต้นคลิปนะคะ เออ ปฏิบัติการหาคุณ อ๋อ น้องเขาฮิว เออ ห้องมันเปลี่ยนไปเยอะเนาะ เขาแย่งตู้ โอเค สู้ๆไปก่อนนะคะ แม่ก็ กลัวเหมือนกันว่าจะโดนแย่งตู้ ฮะ อะไรอ่ะ นี่เดินเข้ามามั่วๆนะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุก เอ้า มีคนตายข้างหน้าด้วย ใครอ่ะ น้องแม็กเหรอ น้องแม็กตาย แล้วห้องอะไรก็ไม่รู้นะทีเนี้ย ข้างหน้าลูก ข้างหน้า ข้างหน้านะครับ อืม แม่เสียวว่านั่นมาจังเลย แอมบูดอะ แม่เสียวแอมบูดมา อ๋อ โอเค น้อง เอช โอ จี จี อะสิ โอ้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  ไม่รู้อะแต่แม่ว่าข้างหน้าต้องต้องสู่ขิดเยอะแน่ๆเลย แล้วห้องอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ มองไม่เห็น Work to down เอานะคะ <laughs> โอ้ยมันจะได้วิ่งแล้วเนอะ มันจะได้วิ่งแล้วนะ โอ้ยมันมีสองประตู ห้องอะไรอะ มั่นใจ ขอโทษ แม่กลัวแล้วนะคะ อ้าว ข้างหน้าลูกข้างหน้ามาแล้ว ขอบคุณที่เป็นสุภาพบุรุษให้โดนกัดไปนิดนึง น้องเตรียมเตรียมตัววิ่งนะครับ เตรียมตัววิ่งนะ ว้ายมันมาแล้วว้าย โอ้ยซิกแซก แม่จะรอดไหมล่ะลูกโอ้ยประตูซ้ายนะประตูซ้ายนะประตูซ้ายเด้อ พูดแล้วโอ้ยซ้ายหรือขวา ข้างหน้าเหรอโอเค เอาแล้วไม่มีไฟ อะไรวะ เอา คืออะไรอ่ะ เอา น่าจะเป็นบั๊กนะคะเด็กๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ให้กำลังใจคนอื่นต่อไป น่าจะเป็นบั๊กนะ เออมันเป็นบั๊กนะครับแม่ตายละ ห้องโถงก็เป็นแบบใหม่ มีจุดฟาร์มให้ก่อนด้วย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องหา หนังสืออีกแล้วนะคะ เป็นจุดที่ต้องหาหนังสือเหมือนเดิม แต่ก็จะมีความแบบปรับปรุงแบบนิดๆหน่อยๆเนาะ ตรงนี้ เดี๋ยวดูต่อไปนะคะว่าจะมีผู้รอดชีวิตถึงด่านร้อยให้แม่ได้ดูหรือเปล่า มาแล้วว่ะ สู้ๆนะคะ แม่จะพยายาม หันกล้องไปเยอะๆโอ้ย ระวัง เข้าตู้เร็วๆ น้องแซกระวัง น้องแซก โอ้ย ขึ้นไปข้างบนเร็วๆ เปล่าครับ ไม่ได้เปิดช่องใหม่เป็นช่องเดิม อ้าว อ๋อ แม่เล่น Blox Fruits อยู่ครับ แต่ว่าน้องไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูแม่เฉยๆ แม่กลับไปเล่นอยู่แต่ไม่มีคนดูช่องแม่แม่ก็เลย ไม่ได้เล่นเลยไม่ได้ stream อืม เหลือกี่คนอ่ะแม่ขอเช็คซิ เหลือน้องซาน น้องน้องน้ำหวาน น้องแซกสามคนแล้วนะ เอาเหลือแค่สามคนเองเหรอ เฮ้ย ตอนนี้นะคะ เรากำลังไขปริศนาอยู่ ทรงผมน้องน่ารักมาก เป็นยุคนาแนว เจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะ <coughs> อ่า ตอนนี้เป็นร้านค้าสำหรับ Visitor นะคะ อืม ก็จะมีสินค้ามากมายขาย ให้กับผู้ที่รอดประตู ห้าสิบ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยแหละ จะยากมากๆเลย เหลือสี่คนเหรอ เอาแม่ดูผิดสินะ ประตูไหนประตูจริง ฮะ มาแล้ว โอเค ไม่ได้เจอกันนานน้องไม่มาหาแม่เลย ตอนนี้นะคะก็กำลังเรียงรูป เพื่อไปต่อนะ เสียดายจังเลยแม่ไม่ได้ไปเล่นด้วย น่าเสียดายมาก ใช่ครับ จะเอาไปลงช่องครับ อัดคลิปเพื่อไปลงช่องนะ มีคนนึงมีไม้กางเขน อีกคนนึงก็เอารูปมาทำไมก่อน หนูเอารูปมาทำไม หนูเอารูปมาทำไมลูก ขโมย มีขโมยมานะคะ โอเค ติดน้องแม่ได้ยินเสียงอีกแล้ว ติดงานเหรอ หนูได้ไม้เหรอ ไม่มีนะ แม่ดูรอบๆให้อยู่ ตอนนี้แม่อยู่จอ จอนี้อยู่ จอ จอ จอหัวทองเนี่ย หัวทองใส่แว่นเนี่ย หมู หมูพีเนี่ยแหละ ใช่ไหม อ่ะ เปิดสวิตช์แล้วลูกไป ออกไป มีไฟไหมครับ อืม เป็นเอา เอ้ย น้ำหวานตายแล้ว น้ำหวานตายไปแล้ว อ๋อ ใช่กับเขียด ใช้กับเขียด น้ำหวานตายแล้ว ไม่เหลือสามแล้ว อุ้ยมาแล้วแอมบุดแอมบุดมานู่เข้าตู้แล้วแล้ว อุ้ยน้องก็จะใช้พลังทุกคนหยุดดู ทุกคนหยุดดูน้องก็จะใช้พลังแล้ว มันลงหลุมไปแล้วนะคะ ว้าวเท่มาก ฮะ อันนี้ห้องพยาบาลนี่ โอ้ยนี่ไงเขาเปิดประตูตู้เอาอะไรอ่ะ เขามีกุญแจ กระดูกใช่ปะ น้องเอาอีกแล้ว ป้ายปลอมนะคะ ข้างล่างลูกหนูไปข้างล่างครับไปข้างล่างอย่าเข้าไปทางนั้น มันหลอก อืม ซ้ายซ้ายหรือขวาดูดี ขวาลูกขวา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  เร็ว speedrun speedrun นะคะ เกียมวิ่งอีกแล้วนะคะลูกตั้งสตินะครับ Ready go หนีไป ขวานะลูกขวาแล้วก็กลาง เออ แล้วก็ขวาอีก ขวาอีกซ้าย แล้วก็ขวา โอเคกลางโอเค ไปเลยอุ้ยทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย ทำไมตอนแม่เล่นไม่เห็นง่ายแบบนี้วะ อืม โอเคเหลือรอดกี่คนเนี่ย เหลือรอดสองคนสามคนนะคะ เก่งมาก อืม เดี๋ยวน้องรอเพื่อนด้วยนะครับ น้องแอมบูดมา แอมบูดมาแล้ว โอ้ย ดวงใครดวงมันนะเนี่ยแอมบูดมาแล้วเร็วๆรีบเข้าตู้แล้วนะ ไม่นะ ตายคู่เลย โอเคเดี๋ยวตาหน้ามาเล่นกับแม่ได้นะคะ ตายแล้วยังไม่จบ อุ้ย โอ้ย เป็นกัดหมดแล้วครับอืม โอเค แอบข้างตู้ไม่ได้เลย โอ้ยมาว่ะ ฮะ โอ้ น้องรอดนะคะ ซ้ายมือเลย เก่งมาก ใครเนี่ย น้อง พี โอ ไอ เนี่ย ใครเนี่ย แม่จำชื่อไม่ได้ เล่นเก่งมาก ด่านที่เท่าไหร่แล้วมันก็ไม่รู้ เอา แปดสิบห้า ถ้าน้องโดนประตูกัดอีกทีนึงก็คือขีดแล้วนะ อ๋อมีผู้ โอเค กลับไปดูอันเดิมได้ไหม แปดสิบห้า แปดสิบหก วาย มีลูก มีรอยหมี หมาป่าด้วย แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด น้องระวัง มา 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 ได้ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ โอ้ โดนถีบเหรอ แปดสิบ เก้าสิบเอ็ดแล้วเหรอ ใช่เปล่า เมื่อกี้มันแปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด ยัง น้องน้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งซิ มันแปดอะไร มันแปดสิบไหมฝั่งนู้นอะ ถ้าฝั่งนู้นแปดสิบแสดงว่าถูกต้อง เออ เก้าสิบ เออ เห็นไหม แม่บอกแล้ว แม่ครับจะบอกว่าอย่างหนึ่งถ้าเกิด ใช่ไหมยายเก๋ใส่ผีตัวไหน มาในรอบหลังมากขึ้น ระวังประตูหลอกด้วย เขาบอก เก้าสิบเอ็ดแล้ว เข้าไปเลย มาแล้ว แอมบูดนะ ระวังแอมบูด ตา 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 ยากจัง ไป โอ้ยมาว่ะ เออ ยากจังเลยอ่ะ มาป่ะ เหมือนเสียงมันจะมาเลย หาตู้ไว้ก่อน มา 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 อืม อุ้ยเล่นยากอ่ะ โคตรยากอ่ะน้อง แม่ว่า มันมาแบบไม่พักอ่ะ ไอแอบุดมา ด่านลอยแล้วเหรอ น้องเข้าไปด่านลอยแล้วอ่ะ อันนี้มีเสียงปีศาจอะไรก็ไม่รู้ เออ ว้าว มันเป็นแบบใหม่เนาะ ห้ามเดินเหยียบน้ำเหรอ ฮะ สามารถใช้แฉลงได้ด้วย มาอีกแล้วนะนางตัวดี โอ้ อ๋อ เราต้องวิ่ง วิ่งไป หนีไปด้วยเหรอ โอ้โห อันนี้เราวิ่งหนีมันใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่แม่ว่ามันยากมากเลย ตอนนี้น้องอยู่ด่านสุดท้ายละ กำลังคาดเดากันอยู่ว่า มันจะเดินแบบไหน มีตู้ให้หลบก็จริงนะ แต่แต่มันไม่ได้ปลอดภัย อืม มันจะต้องหาชิ้นส่วนใช่ไหม สปอยที่เขาว่ามา มันต้องหา เอ้ย ได้ยินเสียงกุญแจเมื่อกี้ เหมือนน้องเขาจะหา บางอย่างได้แล้วนะคะ คีย์การ์ดหรือเปล่า มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด อ๋อ อ๋อ โอ้ มันเป็นกบแบบใหม่เหรอ อ้าว อ๋อ พอละ พอมัน พอมันโดนไฟคลอกมันก็ตกลงไป แต่ว่าเราก็ยังไงเราก็ต้องปลดล็อก ตู้ไฟเหมือนเดิมนะคะ เออ มันต้องปลดล็อกตู้ไฟเหมือนเดิม น้องยังอยู่หรือเปล่า โอเค ลิฟต์เปิดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่มันกลับมาอีกครั้งนึงเราต้องรีบหนี ไปกันเถอะ มันมาแล้ว มันก็ตามไม่ทันหรอกเพราะว่ามันเดินช้านะคะ ว้าว ฉันเจอแกแล้วนะ แกออกมา โอ้ ค่อนข้างที่จะ สโลว์มากเหนื่อยมากนะคะ แม่ดูแม่ยังเหนื่อยเลย โอ้ ต้องนั่งพักเลยนะคะ อ๋อ แต่มันก็ยังโดดลงมาเหมือนเดิมนะคะ โอ้ เราเหมือนจะยืนไม่ค่อยไหวเนาะ ค่อนข้างเหนื่อย To be continue นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้คุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณแม่จะเล่นเกมอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมทางช่อง GamexCaster ด้วยนะคะ วันนี้คุณแม่ไปก่อน สวัสดีค่ะ